สวัสดีท่านผู้ชมนะคะทางแฟนช่องแฟนเพจเด้อนะคะ วันนี้แอดมินก็มาที่ ข้างสระน้ำนะคะ ท่านผู้ชมนะคะก็จะมีแม่ตะเคียน สีนางนะคะ FC ซึ่งเป็นพี่น้องกันนะคะ แล้วก็แม่ร่างปู่อุดมนะคะ ก็จะมา ทำพิธีขอโชคลาภนะคะที่แม่ตะเคียนนะคะ ซึ่งทำพิธีอยู่ตรงป้าย 40 กลมๆนะคะ ท่านผู้ชม ตรงป้ายโค้งๆนะคะ เห็นไหมคะ ตรงเสาตรงนั้นนะคะ 40 นะคะ ค่ะนี่นะคะ ป้ายวงกลมนะคะ ที่มีตัวเลข 40 นะ FC นะคะ ค่ะนี่นะคะ แม่ก็ ทำพิธีตรงนี้เลยนะคะ
โอ้กับบ่แห้งปานนี้เนาะค่ะ เพราะว่า เจ้าที่เจ้าทางอยู่หม่องนี้ภูมิเพิ่นเนาะค่ะ
ครับ
แห้งแห้งอีหลีเนาะค่ะ จนแม่ล่างบางครั้งเนาะ เหยียบย่ำเจ้าของไว้บ่อยู่เด้อค่ะ เพราะว่า นี่เนาะค่ะ ถึงว่าเนาะเป็นตำนานอีหลีค่ะ อิทธิฤทธิ์ของเพิ่นเนาะค่ะ กับสิ่งที่เฮาบ่เห็นเพิ่นแต่เพิ่นเห็นเฮาเนาะค่ะ ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะค่ะ กับในสิ่งจังซี่เนาะค่ะ แม่ล่างขอภาวนาเนาะค่ะ งวดสิฮอด ก็ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาเนาะ ที่เพิ่นหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาผู้เพิ่น ได้มาร่วมเป็นสะพานบุญกับแม่ล่างเนาะค่ะ แม่ล่างก็ขอขอบพระคุณเพิ่นได้หลายเด้อค่ะ ที่เพิ่นได้มาร่วมทางที่ณสถานแห่งนี้เนาะค่ะ ขอให้เพิ่นได้เปิดเนตรเปิดทางเนาะค่ะเบิกบุญเนาะค่ะให้เพิ่นได้ ให้โชค
ค่ะ FC นะคะ ทุกท่านนะคะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ FC นะคะ
เปิดเปิด เปิดนะครับ เปิดนะ
กัดเลยยายยายกัดเลยปุ๊บเลย อุ้ย เอานะครับตัดอุดมแล้วนะครับ ก็ นี่กำลังจะเขียนตัวเลขให้นะครับแม่นะครับ
แม่ตะเคียนทอง
คือเพราะ
เตรียมลง ฟังบ่หูนะแต่ถ้าเอาแต่ปูลง
บ่ได้ยินดอก แม่ตะเคียนทองเข้ามาพูดเสียงเบาเด้อนะคะ FC นะคะ
382 604
พ่อปู่ก็ให้เสียงดังก่อน ให้ใช้เพียงสาม เอา ทั้งหมดก็ไม่ได้ ก็เยอะอันนาโข อายุไขของเขา ก็เป็นตำนาน อักขระ ศูนย์อย่างเดียว
0
เนี่ย
382 แล้วก็
แล้วค่ะขอถ่ายรูปแป๊บนึง ขอโทษนะคะแม่ขอแป๊บ
382 604นอกนั้นตัดเอาครับ
วันนี้382นะคะเดี๋ยวขอภาพนิ่งหน่อย
อันนี้ที่เขียนให้วันนี้ใช่ไหมคะ 382 904 06 07 04 นะคะ
พ่อปู่เขียนให้แล้วนะคะ
นี่พร้อมแล้ว
ขอบคุณค่ะ
พร้อมบวกเลยพร้อมบวก
กูบอกว่าได้ก็ได้อยู่เด้อ แต่ว่าให้ใส่เทียนสาให้แก้มแกง ของหมู่ตู ขันบ่มีล่างเทียมหมู่มึงก็บ่ฮู้ที่มาที่ไปแต่กูขออย่างเดียวห้ามเอาชายผ้าเหลืองมาแท้ๆ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
คือเนี่ย
เพิ่นสิหาร่างเพิ่นจนได้ก่อนเด้อ แต่ว่ากูสิให้เทียมร่างนี้ได้แค่เก้างวดเท่านั้นเอง กูว่าเก้างวดคือสิแล้วเบิดละกูว่า โชคลาภลอยของหมู่ตูงวดนี้กับพ่อปู่จอมปลวกเงินล้าน หือว่าแม่ตะเคียนทอง หมู่ตูได้ไปเบิ่งแล้วล่ะ แต่ว่าก็สิมีอยู่แม่ตะเคียนทองเพิ่นก็ขัดอยู่ผู้หนึ่งเด้อ เพิ่นว่า ผู้ขาเห็นมันเป็นตัวนี้เพิ่นว่า มันหมุนลอยลายลอยลายอยู่หันกูว่า คือจังหมู่ตูไปเบิ่งของงวดวังหัน มานั่งตาเหลี่ยมมองมองแมงแมงอยู่นี่ละ เฮ้อแม่นมา หมู่มันได้เบิ่งทั่วฟ้าอาณาจักร เหือว่าพ่อปู่ตาไส้ หรือว่าพ่อปู่เตโซนคราช อยู่สถาน ได้เปิดภูมิให้กับ พ่อปู่ กูสูบยาตั้งคำเดียว ไอ้ กะเอิ้นชื่อเพิ่นให้มันถูกต้องคล้องธรรม เด้อ อย่าสิว่าตั้งแต่พ่อปู่โพ้นปวกโพ้นปวก เด้อ ชื่อ ก็คือ พ่อปู่มุจลินนคราช หรือว่าพ่อปู่ตาไส้ หรือว่าพ่อปู่เซโตนคราชอยู่สถานที่หม่องนี้ หมู่ตูได้เปิดทางให้กับพ่อปู่จอมปลวกเงินล้านหรือว่าพ่อปู่ มุจลินนคราช แล้วก็แม่ตะเคียนทอง หมู่มึงอยากได้ก็จังไปเอาอยู่พุ่นเด้อ กาตัวเดียวกันนั่นล่ะ